สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์แล้วก็ผู้รับชมทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มเราจะมาพูดเรื่องการนำความรู้เกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตไปใช้ประโยชน์ค่ะ ในปัจจุบันของยุคเรานะคะ มีการผลิตเครื่องมือเครื่องใช้ที่อำนวยประโยชน์ต่างๆ โดยอาศัยความรู้เกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าสถิตค่ะ แล้วมีตัวอย่างดังต่อไปนี้ค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เครื่องกำจัดฝุ่นในอากาศหรือเครื่องฟอกอากาศ เป็นอุปกรณ์กำจัดอนุภาคจากแก๊สเผาไหม้ หรือจากอากาศที่ร้อนสกปรก ประกอบด้วยท่อโลหะที่มีแกนกลางยึดติดด้วยฉนวน ดังรูปค่ะ หลักการใช้ความต่างศักย์สูงจากไฟกระแสตรง โดยต่อขั้วลบเข้ากับแกนกลาง และต่อขั้วบวกเข้ากับท่อ ทำให้เกิดสนามไฟฟ้าที่มีค่าสูงมากพอ ที่จะทำให้อนุภาคในอากาศที่สกปรกผ่านเข้าไปในท่อได้รับอิเล็กตรอนจากแกนกลางจนกลายเป็นอนุภาคประจุลบ และถูกดูดเข้าไปติดที่ท่อพร้อมๆกับท่อ ถูกทำให้สั่นเป็นจังหวะ อนุภาคที่สะสมบนท่อจึงร่วงหล่นลงส่วนล่างของท่อ และถูกปล่อยออก แก๊สหรืออากาศที่ผ่านออกทางตอนบนของท่อ จึงเป็นแก๊สหรืออากาศที่สะอาดค่ะ
เครื่องถ่ายลายนิ้วมือ เครื่องถ่ายลายนิ้วมือเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ถ่ายลายนิ้วมือบนผิววัสดุประเภทกระดาษพลาสติก เช่น ถุงกระดาษ ธนบัตร แฟ้ม มีส่วนประกอบดังรูป หลักการใช้ ใช้ความต่างศักย์สูงต่อกับแผ่นโลหะและชิ้นวัตถุที่ต้องการตรวจ โดยแผ่นโลหะนั้นเคลือบด้วยผงซิลิคอนคาร์ไบด์ต่อกับขั้วบวก ส่วนชิ้นวัตถุต่อเข้ากับขั้วลบ เมื่อเครื่องทำงาน ผงซิลิคอนคาร์ไบด์จะกลายเป็นประจุบวก ถูกผลักจากแผ่นโลหะไปกระทบชิ้นงาน อนุภาคของผงซิลิคอนคาร์ไบด์จะยึดเกาะตรงบริเวณลายนิ้วมือ ลายนิ้วมือจึงปรากฏ ทำให้เห็นซึ่งประโยชน์มากมายในการพิสูจน์อาชญากรรม
เครื่องถ่ายเอกสารเป็นอุปกรณ์ถ่ายสำเนาสิ่งพิมพ์ตัวอักษรหรือภาพลายเส้นต้นฉบับส่วนประกอบและการทำงานแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะอยู่ในรูปนะฮะหลักการให้แสงส่องไปที่ต้นฉบับสะท้อนผ่านเลนส์กระทบแผ่นฟิล์มซึ่งฉาบด้วยวัสดุนำที่เกิดขึ้นกับแสงนะครับ เมื่อเครื่องเริ่มทำงานนะแผ่นฟิล์มจะถูกทำให้มีประจุไฟฟ้าบวกทั้งแผ่นก่อนดังรูปก่อนนะครับจากนั้นจะให้แสงส่องไปที่ต้นฉบับสะท้อนผ่านเลนส์ไปกระทบแผ่นฟิล์มบริเวณที่วางอยู่บนต้นฉบับ จะให้แสงออกมากระทบฟิล์มทำให้บริเวณที่ถูกแสงกลายเป็นตัวนำจึงมีสภาพเป็นกลางทางไฟฟ้าส่วนอักษรและภาพลายเส้นบนต้นฉบับที่เป็นสีดำ ดูดกลืนแสงจึงไม่ให้ แสงสะท้อนมากระทบแผ่นฟิล์มบริเวณนั้นจะเป็น บนแผ่นฟิล์มจะไม่ถูกแสง ยังคงมีบรรจุบวกอยู่ดังรูปขอนะฮะเมื่อพ่นผงหรือหมึก ที่มีประจุลบไปบนแผ่นฟิล์มนี้ผงหมึกจะเกาะติดโดยเฉพาะบริเวณที่มีประจุบวกเท่านั้นซึ่งเป็นบริเวณที่เกิดจากตัวอักษรหรือ ลายลายเส้นดังรูปขอนะฮะ ทำให้ปรากฏเป็นภาพต้นฉบับบนแผ่นฟิล์มเมื่อกดแผ่นกระดาษประจุบวกลงแผ่นฟิล์มจะมี ผงหมึกดังกล่าว จึงได้ภาพสำเนาปรากฏแผ่นเสียงดังรูปงอ เมื่ออบแผ่นกระดาษด้วยความร้อน เพื่อให้ผงหมึกติดแน่นจะได้ภาพสำเนาที่ติดทนถาวรชัดเจนนะฮะ
ค่ะ เครื่องพ่นสี ใช้หลักการทำให้ผงหรือละอองสีกลายเป็นอนุภาค มีประจุไฟฟ้า ขณะถูกพ่นออกจากเครื่องพ่น ซึ่งผงหรือละอองสีที่มีประจุไฟฟ้าเกิดแรงดึงดูดชิ้นงาน ทำให้สีเกาะชิ้นงานนั้นได้ดีกว่าการพ่นแบบธรรมดา อุปกรณ์ที่ใช้พ่นละอองสีแสดงไว้ดังรูป ในกรณีที่ชิ้นงานเป็นโลหะ อาจจะทำให้ผิวโลหะมีประจุไฟฟ้าตรงข้ามกับผงสี โดยต่อชิ้นงานกับแหล่งกำเนิดที่มีความต่างศักย์สูงๆ จะช่วยเพิ่มแรงดูด ทำให้ผงหรือละอองสียึดเคลือบผิวชิ้นงานดียิ่งขึ้น และช่วยให้ประหยัดผงสีเนื่องจากไม่ฟุ้งกระจาย